โอ้ย โอ้ย ละน้อ ละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องกวมกวมหัวกวมคอเจ้าได้ยินแล้วหรือบ่ หรือมัวกอดตั้งแต่บอนหรือมัวนอนกอมแต่สู่ บ่ฟังฟัง แม่นหลวงบนบ่ฟังฟ้า แม่นหลวงบนน้อคนฟังโอ้ย โอ้ยนั่นละนา ลันนาง เอาละวันนี้เพิ่นว่าเขามาในสมัยนี้บ้านเมืองเฮานับมือต่างบ่คือปางก่อนกี่บ่คือเขาแต่เก่าหลังผิดกันกับแต่ข้างเข้าพ่อแม่เพิ่นทำมาศาสนาพระโคดมหลวงกายมาถึงเขาจังว่าฝูงคนเฒ่าตายายพร้อมตุกหมู่คิดเบิ่งดูพี่น้องเขาเขาบ่นับถือเพิ่นว่าคนสูมือบ่ถือเหตุของขัดบ่คือกับแต่หลังตั้งแต่เห็นมาแล้วไปกันแถวคนเส้นไก่กันคนละซองเหตุ12ของ14สิบ่เว้าเฮาทานได้คิดเอาเห็นละเด้อพวกหมู่เจ้าพ่อแม่ทั้งหลายไส้ก็คือกับยิ่งยิ่งก็คือกับไส้ดังเดียวกันนั่นอาทิตย์ผันแสงภายพระจันทร์ฉายมัวมืดคิมมันตกไตเขาเลยดูเขาละเปลี่ยนมาฟังเสียงฝนและฟ้าบ่ตกถึกฤดูกาลคนกะใจมา ยักดอกแยงสิ่งกี่ปนโกลาหนสนสอตายไปสาปะเป่าห่มความบุญเข้าไว้ว่าภายไตว่าห่มโพพวกจนมันกะสิได้เอาโอนี่โอเอาเท่าใหญ่ องค์เมตไตเสียมาตัดต่อไปภายหน้าให้พระกันท่านสั่งทำบุญเด้อ แม่ใหญ่ ให้ตั้งใจก่อสร้างทำบุญไว้ยาสิไลเพิ่นว่าอินสิทอนคนไว้ในสามหมโพสีให้ผู้มีบุญหลายจังสิเห็นนอป่าอดมาถึงปีหน้าปีสิมาปัดแหงกิ่วปลาซิวไหลสวบแก่นี้ไปสนอยู่เหลียวหินเขียดอีโมเต้าปีนเต้าปีนนี่ขึ้นขี่ของงูหนูมาจากกินแมวกินแมวอะไรซึ่งว่าค่อยหาหมามาจ่าส้นสร้างข้างเมืองฝ่ากะลันได้ยินจักกะจันห้องเดือนอายก่อนฤดู ม อีแม่เอ๋ยเพิ่นว่าอุ่นสิเกิดเป็นโมคนบ่อยู่เป็นสุขตกวังกาลียกถูกแห่งเบิ้นเข้ามาไกลเกิดเป็นไฟละไหมปัทภีพื้นแผ่นแดนสมุทรแม่น้ำก็คือดำว่าดังกันเป็นจังสันองค์พระพุทธเพิ่นทำนายอธิบายเป็นก่อนในสู่คนฟังไว้ไผได้ฟังลำข่อยพงสะท้อนอย่าฮ้อนนำได้ฟังลำผู้ขาแล้วได้ฟังลำผู้ขาแล้วไอ้ลุงป่า โอ้ยลุงป่า ให้ หำพรโอ้ยลุงป่า ให้หำพรอ่อนสอนดี โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนาม เอาเตย